30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง คืออาการที่จะปรากฏขึ้นหลังจากถูกงูเห่ากัด เริ่มตั้งแต่ตาพร่ามัว หนังตาตก พูดไม่ชัด กลืนน้ำลายไม่ได้ หายใจไม่สะดวก เวียนหัว หยุดหายใจ และสุดท้ายเสียชีวิต เห็นแบบนี้หลายคนน่าจะหวาดกลัวงูเห่ากันนะครับ พิษของงูเห่ามีผลต่อระบบประสาท เป็นงูที่ได้ชื่อว่าพิษรุนแรงอันดับต้นๆในบรรดางูพิษแต่ละชนิด ลักษณะที่สำคัญของมันเมื่อโกรธ มันจะแผ่แม่เบี้ย ชูคอสูง และฉกกัดอย่างรวดเร็ววันนี้กล้าท้าลุย ขอพาไปเกาะติดเบื้องหลัง คนคมเขี้ยว ประเดิม part แรกด้วย ล่าอสรพิษร้าย พิกัดที่ผมและทีมงานขาลุย เรากำลังเกาะติดอยู่นี้ อยู่ที่บ้านดอนพุธอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรี มีพี่บ๊อกและพี่ณรงค์สุดยอดคนล่าอสรพิษร้ายมานานหลายสิบปี พาเราเดินลัดเลาะไปตามคันนา มาตามหางูเห่าที่อยู่ตามทุ่งนานี่เลยครับ
โอ้โห ช่วยแบก <laughs> เสียมของพี่ณรงค์เนี่ยหนักเอาเรื่องเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหล็กหมดเลย แต่ว่าเวลาเจอดินแข็งๆเนี่ยจะช่วยได้ นี่เป็นวิถีของคนหางูในช่วงนี้นะครับ ซึ่งอากาศร้อนๆเนี่ยงูมันจะอยู่ในรูหมดเลย เป็นโอกาสทองของเราละในการที่จะมาหางูเห่าที่อยู่ตามรู แต่ว่าวิธีการสังเกตมันยากเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่ที่เจอนะตอนนี้คือจะเป็นแต่รูหนูอย่างเดียวนะครับ วันหนึ่งถ้าหาได้เยอะสุดประมาณสักกี่ตัวได้ครับพี่
มันก็แล้วแต่บางวันก็ 3 ตัว
ครับ
4 ตัว 2 ตัวบางวันก็ไม่ได้เลย
มันไม่โมลุ้นเลยเนาะ
ลุ้นเอา
แล้วแต่เลย แต่ที่แน่ๆนะครับ การอยู่กับงูเนี่ยมันก็อันตรายพอๆกันเลยเนาะเพราะว่าเห็นพี่ณรงค์บอกว่าโดนไปเข้าโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
ใช่ โดน เข้าไปแล้ว
อันนี้เป็นร่องรอย
ICU
โห ยังดีแล้วที่เราไปทัน
ใช่
ไม่ไกลจากโรงพยาบาลมากนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ขยงไม่ได้กลัว
ไม่กลัว
ยังเดินหน้าทำอาชีพนี้อยู่
ครับผม
นะครับ โอเคลุ้นครับวันนี้จะเจอรูหรือเปล่านะฮะ
ตามคันนาที่เราเดินกันอยู่นี้ เรามองหารูของงูครับ งูจะหลบร้อนเข้าไปอยู่ด้านใน บางทีก็เข้าไปหาอาหาร โดยเฉพาะหนูนา เทคนิคในการหาว่ารูไหนมีงู นอกจากจะสังเกตด้วยตาแล้ว ตัวช่วยอีกอย่างก็คือกระจก ส่องดูว่าด้านในมีร่องรอยของการเลื้อยหรือไม่
ตอนนี้นี่คือเดินมาสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับ เราเจอรูอยู่รูหนึ่งครับ ลักษณะของดินข้างในเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าดินมันเลื่อมๆแบบนี้เนี่ยโอ้ยผมเห็นเป็นเกล็ดเลยอะ เราเห็นลักษณะเป็นเกล็ดของงูที่มันแบบทาบอยู่ตรงนี้เลยเนาะ
ดินที่ชื้นจะทิ้งรอยประทับเกล็ดงูเอาไว้ได้เวลาเร่งมือขุดแล้วครับ งูเห่ารูจะไม่ลึกมากมาลุ้นกันจะเจอมันหรือเปล่า
ตอนนี้นี่นะครับคือพอขุดไปได้สักแป๊บเดียวไม่ลึกมากครับผมเองสังเกตเห็นตัวงูขดอยู่ข้างในเรียบร้อยเลยนะครับ อ๋อตัวไม่ใหญ่มากใช่ไหมครับพี่บ๊อกครับอุ้ยนี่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 ดูตรงนู้นครับผม
เห็ดใหญ่นะ
ชัดเจน โอ้เอาละฮะตอนนี้พี่ณรงค์เนี่ยจับที่หางหางต้องจับแน่นเลยใช่ไหมครับพี่
ครับก็จับไว้ไม่ให้มันลงไปอีก
ไม่ให้มันลงไปไหนอ๋อไม่ให้มันเข้าไปลึก เนี่ยครับคืองูที่เราขุดเจอครับผมเขาเริ่มดิ้นเล็กน้อยคือพยายามที่จะหนีเข้าไปข้างในเป็นสัญชาตญาณของเขานะครับแต่ว่ายังดึงมาไม่ได้
จะหนี ไม่ได้ครับ
เพราะว่าเขาจะพยายามที่จะอยู่ฝังเลย
ใช่
เราต้องขุดเข้าไปอีกแล้วขั้นตอนของการขุดคือพยายามอย่าโดนตัวเขาอาจจะเป็นแผลอะไรได้นะฮะ
ใช่ครับ
ครับอันนี้ผมปล่อยก่อนให้พี่เขาเนี่ยช่วยขุดต่อก่อนนะครับมาแล้วออกมาแล้วไหลละไหลละไหลละ
จากนี้ไปต้องระวังให้มากเพราะอย่าให้ขุดโดนตัวงูหรือระวังงูจะเลื้อยออกมาแล้วฉกเราเอาได้จังหวะโกยดินออกก็ต้องระวังสุดๆครับ
ยังไม่ออกใช่ไหมฮะออกแล้วเหรอครับ โอ้โห ตัวถือว่าค่อนข้างใหญ่มากนี่คืองูเห่าที่เราเพิ่งขุดได้แบบสดๆร้อนๆเลยนะครับคนที่ขุดได้ต้องมีประสบการณ์สูงขนาดไหนครับพี่บ๊อกครับถึงจะจับอะไรแบบนี้ได้ฝึกนานไหมพี่
ก็นาน
ครับ เพราะมันแบบว่าจับสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เนาะโอ้
นานพอสมควร
ครับโอเคพี่ใส่กระสอบเลยครับ
พี่สองคนนี้ยึดอาชีพขุดงูขายเป็นรายได้เสริมมานานเรื่องความชำนาญไม่ต้องพูดถึงนะครับผมเองก่อนหน้านี้เคยฝึกจับงูเห่าที่ขุดได้ใหม่ๆมาแล้วเน้นย้ำว่าต้องได้รับการฝึกมาเท่านั้นนะครับ
อ๋อนี่เห็นลิ้นแลบออกมาแล้วนะฮะ อันนี้คือเขาจะเลื้อยไปข้างนอกครับ
ตอนนั้นรวบรวมความกล้าสุดๆครับ
เราจับได้เลยเหรอครับ จับเบาๆ อันนี้คือมันอันตรายมากนะครับคือเดี๋ยวนะฮะป้า
ยกขึ้นยกขึ้น
ยกขึ้น อ๋อห้ามวาง
ราคาของงูเห่าตัวเป็นๆช่วงนี้จะรับซื้ออยู่ที่ตัวละ200 บาทแต่ถ้าตัวโตเต็มที่จะอยู่ที่ตัวละ300 บาทหรือคละไซส์ขายรวมกิโลกรัมละ200 บาทก็มีเป็นอีกหนึ่งวิถีชาวบ้านหารายได้ในช่วงนี้กัน พรุ่งนี้ตามกันต่อกับ part 2ลุยอสรพิษร้ายงูแต่ละแบบเข้าใกล้อย่างไรถึงจะปลอดภัยไม่อยากให้พลาดเลยนะครับเพราะเรามีครูฝึกจากหน่วยรบพิเศษรีคอนจะมาบอกเทคนิคให้เรารู้ นเรศปาทานและมานิตพิชัยถ่ายภาพคณาวิทย์แหวนวงภาพมุมสูง แล้วพบกันใหม่กล้าท้าลุย สวัสดีครับ
อืม